สวัสดีค่ะ วันนี้เอาคลิปหนึ่งชั่วโมงช่วงเย็นของพี่ฝ้ายมาฝากนะคะ ขอบคุณไอเดียดีๆของน้องหอมค่ะ ให้ภาพมันเล่าเรื่องเลยนะคะ นิ่งคือหลับขยับคือเกเรกับหาของกิน แปรงคืออิ่มแล้วหรอ เอ๋บิดขี้เกียจ ทำอะไร ออกมาออกมาเดี๋ยวจะไปล้างให้ เหม็นเออ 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 อี น้ามีอาย คอยใครอยู่จ๊ะ นั่งมองใครจ๊ะ อ๋อเป็นผู้สื่อข่าว ข้างบ้านมีอะไร ดูหน่อยจี ดูหน่อยจีเห็นอะไรหรือยัง อ่ารถผ่านไปกี่คันก็ต้องส่อง พี่ฝ้าย เหลืออีกห้านาทีจะครบชั่วโมงแต่ชิงตุยก่อน